โอเคค่ะค่ะก็เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ทราบในส่วนของประสิทธิภาพรถไปแล้วเนาะว่า
ครับ
ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะคะการใช้งานเป็นยังไงนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของคำถามนะคะ
ครับ
ท่านลูกค้าท่านไหนนะคะที่ได้ชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะก็จะทราบคำตอบเลยทำตามเงื่อนไขยังไงนะคะพี่โต้ง
ก็กดไลค์กดแชร์นะครับตอบคำถามให้ถูกนะครับแล้วก็มารับของรางวัลได้ด้วยตนเองที่ 7 สาขาเรานะครับ
โอเคค่ะ โอเคนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกมารับ
ใช่ครับผม
ของรางวัลได้ที่สาขาเรา
ใช่ครับ
วันนี้ที่เราคุยนะคะก็คุยในส่วนของเรื่องรถนะคะ FRR 210 นะคะที่อีซูซุของเรานะคะก็มีจำหน่ายนะคะ
ครับ
ก็ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่จะไปคุยเรื่องของรางวัลเนาะเดี๋ยวจะคุยในเรื่องของโปรโมชั่นอีกรอบนึงนะคะเพื่อเป็นการเน้นย้ำเนาะว่า
ครับ
ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆอะไรให้ลูกค้านะคะค่ะอีซูซุของเรานะคะดาวเริ่มต้นที่ 5% นะคะ
ครับผม
ขับฟรี 90 วันใช่ไหมคะพี่โต้งผ่อนนานสุดกี่งวดคะ
ใช่ฮะ 84ครับผมแล้วมีดอกเบี้ยถูกด้วยนะ
84 งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
2.35%
2.35% แล้วถ้าเกิดรับรถนี่อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับผม 49,900 ครับอย่างแต่ที่เราคุยกั้นถ้ามีรายไหนที่อยากรับน้อยกว่านี้มาครับหลังไมค์ครับเจอกันเลย
โอ ค่ะ โอเคก็ติดต่อประสานงานเข้ามาที่พี่โต้งได้เลยนะคะ
<laughs> ครับผมครับ
แล้วก็ในส่วนของการรับประกันรับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะรับประกันยาวๆถึง
ครับผม ใช
5 ปี่กันเลยทีเดียวนะคะ
5 ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับครับ
ใช่ นะคะ FRR 210 นะคะพร้อมที่จะฟังคำถามกันหรือยังคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะคำถามแรกเลยนะคะฟังกันดีๆนะ
ฟังกันดีๆนะครับ
FRR 210 นะคะ แรงแม็กทอกมีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ครับผม
เมื่อกี้พี่ต้องก็ได้พูดไปแล้วเนาะตอนที่เราไปคุยในส่วนของไปดูตัวรถนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมครับ
ค่ะถ้ายังไงก็ตอบคำถามเข้ามานะคะถ้ายังไงรบกวนแอดมินช่วยดูด้วยนะคะ
ครับ 210แรงม้านะครับคันนี้ครับผมมีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่เท่าไหร่กี่เมตรแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ของรางวัลแรกเป็นอะไรคะพี่โต้ง
ครับ ครับผมเดี๋ยวเรียงเลยครับจากทางนี้เนาะก็จะเป็นกระทะเนาะ
อ๋อเป็นหม้อซุกี้ค่ะเป็นหม้อซุกี้
ใช่ครับ หม้อซุกี้
นะคะ
เห็นแล้วก็หิวเนาะ
FRR ของเราตรงนี้นะคะ210เนี่ยก็คือมีการให้ทดลองขับใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เราได้ทดลองขับกันหน้างานจริงเนี่ยอยู่ที่นาพิพานนะฮะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อยู่ที่นาพิพานนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะต้องบอกว่าสนใจก็สามารถเข้าไป
ค่ะ อือฮึ
สอบถามได้ไปลองได้
ค่ะอื
นะครับ
ม
มี10คนก็10เที่ยวนะครับ
อ๋อ
<laughs> คนละเที่ยวนะครับ
ได้แล้วใช่ไหมคะ
โอเคอ๋อของรางวัลเป็นหม้อสุกี้นะครับนะ
อ๋อ มอซุกี้นะคะเอาไปกินปีใหม่ได้เลยเนาะ
พอดีเลยอ่ะ
<laughs> อากาศกำลังหนาวเลยค่ะ
ใช่ฮะ
<laughs> โอเค
ช่วงบ่ายๆร้อนๆมาก็ปั่นน้ำผลไม้นะครับ
อย่าลืมทำตามเงื่อนไขนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ตอบคำถามนะคะ FRR นะคะ 210 นะคะ
ครับผม
แรง max torque มีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่โต้งก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ในส่วนของประสิทธิภาพ
ไม่เยอะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบๆนึงครับไม่เยอะครับไม่กี่เมตรหรอก
โอเค ค่ะ ก็โอเคเนาะ
โอเค
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
ต่อไปเป็นคำถามที่สองนะคะ
ครับ คำถามที่สองของรางวัลเราก็จะเป็นของชาร์ปเลยนะครับเป็นเครื่องปั่นนะครับ
อ๋อเป็นเครื่องปั่นนะคะ
ครับผม
ก็ยังเป็นคำถามที่เกี่ยวกับในส่วนของ FRR 210 ของเราเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ก็อย่าลืมนะคะทำตามเงื่อนไขนะคะ
ใช่ครับ
กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ
ครับตอบคำถามให้ถูกนะครับมารับของรางวัลได้ด้วยตนเองนะครับที่7สาขาของเราครับอีซูซุครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคำถามที่สองนะคะ FRR 210 นะคะ แรงมีอัตราทดเฟืองท้ายที่เท่าไหร่คะ
ครับผมอัตราทดเฟืองท้ายนะครับผมในส่วนของ210แรงม้าตัวนี้ของเราเนะครับผมว่ามีอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ แต่อิ๋วก็จำได้นะว่าพี่โต้งพูดไปแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
พูดหลายครั้งนะครับนะ
<laughs> พูดหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ อย่าลืมตอบเข้ามานะคะ ฝากแอดมินดูด้วยนะคะ
อ๋อครับ ครับ
เป็นไงบ้างคะ มีไหมคะ มีคนตอบเข้ามาหรือยังเอ่ย
มีผู้โชคดีไหม โอเคนะโอเคครับ
อ๋อโอเคค่ะ ก็มีผู้โชคดีไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดต่อทักเข้ามานะคะ
ครับครับ ครับเดี๋ยวในส่วนของคำถามเราต้องคำตอบเนาะเราต้องมีคำตอบนะเดี๋ยว
ใช่
เฉลยคำตอบหน่อยนึง
อ๋อเฉลยคำตอบ
ใช่ครับผมครับ
<laughs> เดี๋ยวท่านที่ไม่ทราบก็จะได้ทราบกันเนาะว่าคำตอบคืออะไรเอาเป็นข้อหนึ่งก่อนเลยเนาะ FRR 210 ของเรานะคะ
ใช่ครับผม ครับ ครับ ครับ
แรง max torque มีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ 5.5 เมตรนะคะ เพราะว่าอันนี้อิ๋วก็จำได้ว่าพี่โต้งพูดไปแล้ว
ใช่ฮะ
ทั้งในส่วนของ FRR 210 แล้วก็ FRR 190ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมิกเซอร์รัศมีวงเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นเท่ากันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อือฮึ เท่ากันเลยครับผมครับ
ถือว่ารถ2รุ่นนี้ประสิทธิภาพเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยใกล้เคียงกันเลยนะคะค่ะข้อที่2นะคะก็จะเป็น
ใกล้เคียงเลยแหละครับผมครับ
FRR 210 แรงมีอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่โต้ง
ครับ อยู่ที่ 6.143 นะเท่ากันเลยกับตัว190นะฮะครับผมอัตราทดเท่ากันนะครับต่างกันที่แรงม้าแค่นั้นเองแค่นั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะหลังจากที่เราได้ฟังประสิทธิภาพรถคุณภาพรถระบบ safety ไปแล้วก็ถือว่าดีมากๆเลยพี่ต้องมีอะไรจะเพิ่มเติมให้ในส่วนของท่านผู้ชมได้รับทราบกันอีกไหมคะ
ครับ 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 ครับในส่วน ในการเพิ่มเติมนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะช่วงปลายปีแล้วนะครับผมก็จะมีเรื่องของ ราคาหน่อยนึงนะครับผม
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ราคาเดิมเนี่ยก็ยังสามารถได้อยู่นะตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับก่อนถึงสิ้นปีแต่พอถึงปีใหม่แล้วปุ๊บราคาก็จะมีการขยับขึ้นนิดหน่อยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่คิดว่าจะต้องได้ใช้รถจริงๆนะครับก็สามารถเข้ามาจับมาจองได้เลยนะครับผมเรายังสามารถยืนราคาเดิมนะฮะแต่เราต้องทำไฟแนนซ์ให้ผ่านภายในระยะเวลาก่อนถึงสิ้นปีนี้ฮะ
อือฮึ ค่ะ ก็คือจะมีเงื่อนไขใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับผมครับ
ถ้ายังไงลูกค้าก็ สอบถามกันเข้ามาได้ถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากจะติดต่อเข้ามานี่ติดต่อได้ที่ไหนคะพี่โต้ง
อืมครับผม ครับผม ได้ครับ ที่เบอร์ผมเลยก็ได้นะครับก็เป็นเบอร์
ค่ะ
0956566986 นะครับหรือว่าทางเพจก็ได้ครับโต้งอีซูซุหนองคายนะครับผมครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับทั้งสองช่องทางนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
โอเค เรียบร้อยนะครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะแล้วก็เงื่อนไขนะคะก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นโปรเดิมอยู่ก็ยังเป็นเงื่อนไขเดิมอยู่นะคะถ้าเกิดว่าปีหน้าเราก็ยังไม่ทราบเนาะว่ามันจะเป็นยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะคะก็อยากจะทดลองขับก็ได้เลยใช่ไหมคะอืม
อืม ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผมได้เลยครับตามเบอร์นี้เลยฮะหรือถ้าใครอยู่ใกล้เคียงก็สามารถไปหน้างานได้เลยนะครับที่นาพิพานนะฮะวันนี้
อืมค่ะ อืมค่ะ อื
ครับโซนนั้นเลยนะฮะครับผมก็จะเห็นรถคันนี้ครับจำหน้ารถไว้ดีๆครับ
ม ค่ะ ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ทะเบียนกรุงเทพนะครับ
<laughs> อันนี้คือมาไกลมากเลยนะคะ
ใช่ครับผมนั่นแหละฮะครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ถ้ายังไงนะคะก็ฝากท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้านะคะที่ติดตามเพจเฮียบหวนของเรานะคะ
ครับ
ถ้ายังไงสนใจทักเข้ามากันรัวๆเลยนะคะ
ใช่ครับผมได้เลยฮะ
เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเดือนหน้า
ใช่ฮะ
ก็ยังมีของรางวัลเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผมก็ยังได้อยู่ใช่ครับ
มีโปรโมชั่นดีๆเหมือนเดิม
ใช่ครับส่วนโปรโมชั่นก็เดี๋ยวน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคิดว่านะครับต้นปีนะครับ
ค่ะ
<laughs> เอาหน่อยนึงอะไรฮะครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะลูกค้าก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะวันนี้เราก็จะไปที่หน้างานกันใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องเดินทางแล้วประมาณนี้
ก็โทรเข้ามาหาพี่โต้งเลยนะคะพี่โต้งก็พร้อมที่จะ
ครับผม
standby นะคะ
ครับผม
ก็ไปทดลองขับกันนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผม